สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอเรื่องการศึกษาและพัฒนาเครื่องมือการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษหรือ Special Education ครับผม สมาชิกในกลุ่มจะมีดังนี้นะครับ ผมนายสหัสวรรษ มีแก้ว นายภูชิต เอบุญมา เอ่อ นายโกเมศ ก้าววาจา นางสาวออนอุมา
กัลยา
กัลยาครับ เอ่อ นางสาวณัฐการ เทาชาลี แล้วก็สุดท้ายนางสาวศันสนีย์ บุรีรัตน์ครับผม การศึกษาสำหรับผู้ที่มีความต้องการพิเศษหรือ Special Education เป็นการศึกษาที่เน้นการปรับวิธีการสอนให้เหมาะสมกับความต้องการและความสามารถของนักเรียนแต่ละคนนะครับ เนื่องจากผู้เรียนแต่ละคนมีความบกพร่องในด้านต่างๆครับ เช่น การบกพร่องทางการได้ยิน การบกพร่องทางการฟัง รวมไปถึงการพูด หรือความการบกพร่องทางการเรียนที่ช้ากว่าเด็กปกติทั่วไปครับ ความสำคัญของเอ่อ Special Education นะครับ จะเน้นไปที่การพัฒนาเครื่องมือการสอนที่เหมาะสม จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นครับ เอ่อ โดยให้ความช่วยเหลือสนับสนุน และพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ และปรับตัวได้ในสังคมด้วยรูปแบบอัตลักษณ์และเอ่อการเรียนที่เหมาะสมนะครับ
ในส่วนของประเภทของเครื่องมือการสอนสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษนะคะ จะแบ่งออกได้เป็นหลายประเภทดังนี้ค่ะหนึ่งก็จะเป็นเครื่องมือการสอนทางเทคโนโลยีนะคะ ได้แก่โปรแกรมการอ่านออกเสียงค่ะ เช่นโปรแกรม Kurzweil สามพัน หรือโปรแกรม Miss and Y นะคะ เป็นโปรแกรมที่ช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถฟังในเรื่องที่ตัวเองฟังเนื้อหาที่ตัวเองอ่านได้นะคะ แล้วก็โปรแกรมสำหรับการเขียนค่ะ เช่นโปรแกรม Grammarly ค่ะ มันจะเป็นโปรแกรมที่ช่วยตรวจสอบสะกดคำและไวยากรณ์ให้ถูกต้องค่ะ และก็จะเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการพูดและการสื่อสารนะคะ จะเป็นโปรแกรมที่ฝึกพูดฝึกสื่อสาร ที่ช่วยให้ผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางด้านการพูดและการสื่อสารค่ะ และในส่วนของโปรแกรมในด้านโปรแกรม ModMath นะคะ จะเป็นโปรแกรมในการคำนวณค่ะ ช่วยให้ผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางด้านคณิตศาสตร์ให้เขาทำแบบฝึกหัดค่ะ
หัวข้อถัดมานะครับนั่นก็คือเครื่องมือการสอนทางกายภาพนั่นเองนะครับโดยสิ่งนี้จะเป็นตัวช่วยหลักนะให้กับผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายมีการเรียนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองโดยอันที่หนึ่งเลยนะครับนั่นก็คืออุปกรณ์ที่ช่วยในการเคลื่อนไหวนะครับโดยในที่นี้ก็จะเป็นรถเข็นหรืออาจจะเป็นอุปกรณ์ช่วยเดินอื่นๆเช่นไม้ค้ำยัน หรือตัว walker เองนะฮะก็จะลดปัญหาในการเคลื่อนที่ของผู้เรียนไปได้นะครับอันต่อมาก็เป็นสื่อการสอนแบบกายภาพนะฮะก็จะเป็น แบบจำลองหรือแผนภูมินะครับที่สามารถจับต้องได้สิ่งนี้ก็จะทำให้ตัวผู้เรียนนะ เข้าใจถึงหลักการและแนวคิดของสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับ หัวข้อถัดมานะครับก็คือเครื่องมือทางวิธีการสอนนั่นเองนะครับโดย วิธีการสอนตัวนี้จะทำให้ผู้เรียนนะครับมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ที่ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าจะมีกลยุทธ์หรือว่าการสอนต่างๆที่หลากหลายและเหมาะกับตัวผู้เรียนนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นด้านวิธีการสอนนั่นเองนะฮะต้องมีกลยุทธ์ที่หลากหลายนะครับแล้วก็เลือกให้เหมาะสมกับตัวผู้เรียนปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมต่างๆนะครับและเน้นการจัดกิจกรรมแบบมีส่วนร่วมและได้ลงมือทำนะครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับตัวผู้เรียนนะครับทั้งนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความอยากเรียนอยากรู้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น แนวทางในการพัฒนาเครื่องมือการสอนนะคะ ก็จะมีอยู่ สาม แนวทางด้วยกันนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง การวิจัยและพัฒนาเครื่องมือการสอน ก็คือการศึกษาความต้องการและลักษณะเฉพาะของผู้เรียน กลุ่มต่างๆ รวมถึงการทดลองการใช้งานเครื่องมือที่พัฒนาและประเมินผลลัพธ์อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะเป็นการนำแอปพลิเคชันเข้ามาช่วยในการสอน หรือเกมการศึกษาที่มาช่วยให้นักเรียนมีความสนใจที่จะอยากเรียนรู้และด้านการคิดคำนวณมากขึ้นค่ะ สอง การฝึกอบรมครูและ ผู้สอนนะคะ ครูจะต้องได้รับการ อบรมเกี่ยวกับวิธีการใช้งานเครื่องมือเหล่านี้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถปรับใช้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคน เช่น การอบรมในการใช้เครื่องมือช่วยสอน และการอบรมฝึกทักษะการจัดการพฤติกรรมของผู้เรียนในห้องเรียนนะคะ สาม การประเมินผลการใช้เครื่องมือการสอน ก็จะเป็นการประเมินผล สามารถทำได้โดยการติดตามผลการเรียนรู้ของผู้เรียน การรับฟังความคิดคิดคิดเห็นจากผู้เรียนและครู และการใช้ข้อมูลจากการประเมินเพื่อการปรับปรุงนะคะ ต่อไปจะเป็นประโยชน์ของการใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยในการสอน และพัฒนาทักษะกับนักเรียนให้มีความต้องการพิเศษนะคะ ก็จะมีอยู่ หก หัวข้อด้วยกัน นะคะก็คือ หนึ่ง ช่วยให้ครูสามารถปรับแผนการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับลักษณะการเรียนของแต่ละบุคคลนะคะ สอง นักเรียนมีความต้องการพิเศษ สามารถใช้เทคโนโลยีเข้าถึงแหล่งข้อมูลที่หลากหลายนะคะ สาม ช่วยในด้านการสื่อสารผ่านเครื่องมือ เช่น แอปที่ช่วยให้พวกเขาสื่อสารผ่านข้อความหรือสัญลักษณ์ได้ค่ะ สี่ การใช้เทคโนโลยีช่วยให้การเรียนรู้เป็นเรื่องที่สนุกและน่าสนใจมากขึ้นสำหรับผู้เรียนนะคะ ห้า ครูสามารถใช้เทคโนโลยีการติดตามความก้าวหน้าของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก จัดการเรียนรู้แบบเฉพาะบุคคลที่ตอบสนองความต้องการเฉพาะของนักเรียนแต่ละบุคคลได้ดีขึ้นค่ะ
ในส่วนของสรุปนะคะ การศึกษาและการพัฒนาเครื่องมือการสอนสำหรับผู้ที่มีความต้องการพิเศษก็คือจะส่งเสริมมุ่งเน้นในการเรียนรู้และการพัฒนาศักยภาพของนักเรียน แล้วก็นำเทคโนโลยีเข้ามา ช่วยในการสอนที่เหมาะสมให้กับผู้เรียน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และพัฒนาทักษะในการใช้ชีวิตในสังคม ก็การพัฒนาเครื่องมือการสอนที่มีประสิทธิภาพจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนจากการวิจัย การฝึกอบรม และการประเมินอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับก็ ต่อมานะครับจะเป็น
ไม่เห็นเหรอ
จะเป็นการยกตัวอย่างแอปพลิเคชันนะครับ จะยกตัวอย่าง Kahoot นะครับผมคือแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่ให้ความรู้นะครับ ก็จะมี ถ้าล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับผมก็จะมีคำถามเยอะมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเกมเกมหนึ่งครับผม อ่าเกมนี้แล้วกัน อ่าเกมนี้ก็จะเป็นการคำนวณนะครับ การคำนวณ อ่า อันนี้ก็ จะสามารถให้เด็ก เข้ามาทำเข้ามาเล่นได้นะครับ อันนี้มันต้องการห้าทำให้ได้ห้าเราก็ต้องเอาสี่มาใส่ตรงนี้ อ่า ก็จะเป็นห้าแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็จะทำความสะอาดนะครับผม แล้วก็มาล้าง อ่า อันนี้ก็คือการยกตัวอย่างนะครับผมของแอป Kahoot นะครับ ว่ามันทำได้หลายอย่างนะครับผม โอเคครับ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ